สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ honda Brio นะครับ ลูกค้านะครับ มีกุญแจอยู่แล้วนะครับ แต่กุญแจแตกนะครับ แล้วก็หักคาอยู่ที่รูนะครับ ก่อนที่จะแตกก็คือกุญแจมีอาการไขไม่ได้นะครับ บิดแล้วไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการรื้อสวิตช์กุญแจออกมาซ่อมใหม่นะครับ ครับ หลังจากถอดไส้กุญแจสตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ตัวที่แตกหักเสียหายที่ทำให้กุญแจไขไม่ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจเก่าที่หักคาก็ดึงออกให้นะให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนกุญแจดอกนี้ที่เป็นกุญแจสำรองก็ค่อนข้างสึกนะครับ ใช้ต่อไม่ได้นะครับ ทางร้านก็ได้ทำการเปลี่ยนดอกใหม่ให้ลูกค้า แก้อาการสึกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบไขสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใช้เป็นกุญแจดอกใหม่นะครับ ที่แก้ไขอาการสึกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดมีอาการเหมือนในคลิปนะครับ กุญแจเสียกุญแจไขไม่ได้เสียบกุญแจไม่เข้านะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถ honda ทุกรุ่นนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการซ่อมถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ